ผมเชื่อหลักของความสมดุลของธรรมชาตินะครับ ว่า ไม่มีใคร จะทำงานได้ตลอดเวลา แล้วก็ไม่มีใครที่จะพักผ่อนได้ตลอดเวลาเช่นกันครับ ซึ่งทุกอย่างครับมันต้อง ใช้ควบคู่กันไปทั้งทำงาน และพักผ่อน หลังจากที่เราทำงานมากๆครับ เราก็ควรหาเวลาพักผ่อน หย่อนใจบ้างครับผม เช่นครั้งนี้ครับ ใช้ชีวิตมันต้องมีหยินหยางครับผม เอก Yin Yang story
และเช้าวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม เช้าวันที่ผมว่างงานนะครับ ผมก็ได้พาแม่กับพี่สาว ไป จังหวัดศรีษะเกษนะครับ มุ่งหน้าสู่อำเภออุทุมพรพิสัยนะครับ เพื่อไปไหว้พระที่วัดป่า ศรีมงคลรัตนาราม เราได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับผม วัดป่าอะไรนะ วัดป่าศรีมงคลรัตนารามนะครับ จังหวัดศรีษะเกษนะฮะ นี้เรา เดินทางจาก จันทบุรีมาเลยนะครับผม มาไหว้พระครับ ที่ศรีษะเกษ เดี๋ยวพาสามสาวไป ไหว้พระกันครับ วัดป่าศรีมงคลรัตนาราม เป็นวัดที่สร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับ มีพื้นที่ประมาณ ห้าสิบ ไร่ เนื่องจากญาติโยมถวายให้ เพื่อจัดสร้างเป็นวัดสถานที่ปฏิบัติธรรม และนั่งสมาธิกรรมฐาน จึงได้สร้างเป็นถ้ำ พญานาคราชนะครับ ตามตำนานประวัติสมัยพุทธกาล เกี่ยวกับพญานาค ภายในถ้ำจะให้ความรู้สึกเย็นๆนะครับ สบาย ทั้งที่ภายนอกอากาศร้อนก็ตามนะครับ จากที่เราเข้ามา งานปั้นพญานาค รูปเหมือนนี่สวยงามมากนะครับ งานแกะสลักนี่ก็สวยครับ และประดับด้วยไฟนะครับ ซึ่งไฟนี่จะปรับเปลี่ยนสีไป ตามช่วงเวลาตลอดเวลานะครับ สวยงามจริงครับ จุดเด่นชัดเจนคือมีพญานาคราช ล้อมรอบพระพุทธองค์ เป็นประธานสีขาวปางสมาธิ ซึ่งรายละเอียดของชื่อของ ท่านพญานาคราชนะครับ ก็มีหลายองค์หลายชื่อนะครับ อันนี้ ก็ไว้มีโอกาสก็มาเที่ยวกันนะครับผม เพราะว่าผมก็ไม่มีความรู้ ทั้งหมดนะครับผม ด้านหน้าทางเข้าถ้ำนะครับ ก็จะยังมีบ่อปลานะครับ แล้วก็ร้านกาแฟร้านอาหารต่างๆนะครับ บริการอยู่ด้วยนะครับผม ถ้ามีโอกาสก็มา ไหว้สักการะกันนะครับ เพราะว่าพี่ผมเคยมาขอแล้วก็ได้ ดังที่ใจหวังนะครับ เลยต้องมาเป็นครั้งที่สอง ซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่สองสำหรับเขานะครับผม เสร็จแล้วเราก็ มุ่งหน้าไป โลตัสอุทุมพรพิสัยนะครับ เพื่อไปหาครูป๊อกนะครับ ซึ่งเป็นเพื่อนของพี่สาว เขาก็ขับรถมาจากอุบลนะครับ อุบลราชธานีนะฮะ เพื่อเอาข้าวเจ้า ข้าวเหนียวมาฝากเรานะครับ ซึ่ง เป็นอะไรที่ดีมากครับ แม่ แม่ชอบมากเลย ขอบคุณมากนะครับ ครูป๊อก ถ้ามีโอกาสมาเที่ยวจังหวัดจันทร์บ้างนะครับ ขอบคุณครับ
บาย
แล้วเราก็กลับมาพักที่บุรีรัมย์หนึ่งคืนนะครับ เพื่อ นัดพบกับ เพื่อนครูของพี่สาวนะครับ
มีตั้งหลายประตูหรือจะลงอ่ะประตูนี้กับประตูนี้
นี่ครับเป็นช่วงเวลาของ พระอาทิตย์ตรง สิบห้า ช่องประตูนะครับ ปราสาทพนมรุ้งบุรีรัมย์ ไม่ตรงกับวันที่เรามานะครับ เพราะวันที่เรามานี่มันเป็นวันที่ สิบแปด ตุลา ก็จะไม่ได้เห็นปรากฏการณ์ เอ่อ พระอาทิตย์ตรง สิบห้า ช่องประตูนะครับ ถ้ามีโอกาส ปีหน้าเราคงได้ มาให้ตรงเวลาแบบนี้นะครับ
นี่ก็สวยนะ
เอาละครับ แย่งกันจ่ายเงินฮะ ซื้อบัตร
ไม่เอาเขาจะได้ไม่ต้องทอน น่า นั่งรถไม่ไหว
ข้อเตรียมตัวของการขึ้น ปราสาทพนมรุ้งนะครับผม ต้องเตรียมน้ำมาด้วย <laughs> นี่ แม่เดินได้แป๊บเดียว บ่นหิวน้ำเพราะว่า ลืมเอาน้ำขึ้นมา เตรียมตัวเลยนะครับ ถ้าใครมาต้อง <laughs> ซื้อน้ำติดตัวมาคนละขวด
คุณครูสองพี่น้องพามาขึ้น ปราสาทพนมรุ้งนะครับผม
นี่ครับ บึงบัว บึง บึงบัวนี่จะมีอยู่สี่มุมเลยนะครับ สี่ทิศเลย อยู่หน้าทางเข้านะครับ ของ ปราสาทพนมรุ้งนะฮะ
ไม่ได้คืนเลย
ตอนนี้ก็คือยังไม่รู้ว่าอยู่ไหน
ครับผมแต่ชิ้นเนี่ยที่ยังไม่ได้เนี่ยผมคิดว่าอยู่ในกรุงเทพครับอยู่ใน
อืม
ประเทศไทยนี่แหละ
ค่ะ
เพราะว่าไปยึดชิ้นนั้นมาชิ้นนั้นน่าจะซ่อนเลย
น่าจะไปกู้ใช่ไหมอ่า
น่าจะซ่อนเลยนะ
อ่า
ถึงไม่อยากให้เห็นเลย
ภายในปราสาทนะครับ ก็ดูมีมนต์ขลังมากนะครับ เป็นอะไรที่แบบยิ่งใหญ่มาก ขนาดเราแค่เดินเล่นเรายัง เหนื่อยเลยครับ แล้วนี่ สมัยก่อนที่เขาต้อง แบกหินขึ้นมา แล้วก็ ก่อสร้างขึ้นทีละก้อนทีละก้อนนะครับ นึกถึงคุณค่า ทางจิตใจแล้วเขา ทำได้ดีมาก แล้วยังดูแลรักษาไว้ให้กับ คนรุ่นหลังอีก ยังไงขอบคุณมากนะครับ
คุณย่าซื้อเสื้อฝากหลาน
ให้ทำบุญ
หลานมาอยู่
เอ็กซ์ แอล
ทำบุญออกพรรษานะหนูมั้งตรงไหนอะพ่อ
อืม
เถียงนาแปลว่าอะไรรู้หรือเปล่า
เถียงก็คือกระหน่ำอ่ะ อีสานก็คือเถียง หนองชิมคือหนำอ่ะ
มันคล้ายๆมันก็คล้ายๆกระต๊อบเล็ก
ก็นั่นแหละ อันเดียวกันเลย
กระท่อมล่ะ ก็มันก็คืออันเดียวกัน
เหมือนกันหมดเลยเนี่ย แล้วแต่ว่ามันมาจากจังหวัดไหน
ใช่
แล้วคุณครูพี่น้องก็พาเรามา ที่ปราสาทเมืองต่ำนะครับ อีกหนึ่งที่ ก็เป็นปราสาทที่อยู่ ไม่ไกลกันกับ ปราสาทพนมรุ้งนะครับ ประมาณ สาม กิโลนะฮะ ปราสาทนี้ก็คือจะตามชื่อเลยนะครับ ไม่ได้ตั้งอยู่บนภูเขาสูงนะครับผม ก็ จะอยู่ด้านล่างนะครับ หลังจากเยี่ยมชมปราสาทสองปราสาทแล้วนะครับ คุณครูก็พามาทานอาหารนะครับ ที่ร้านบ้านนาถาวรนะครับผม บรรยากาศร้านสวยงามนะครับ
แล้วแต่งเรือ
แล้วก็รสชาติอาหารก็อร่อยด้วยครับ
เรือเครื่อง
ยังไงขอขอบคุณเจ้ามือมื้อนี้ด้วยนะครับ
ใช่ของเราเรือคนพายเรือยาวอ่ะ
ครูก้อย ครูกิฟต์ครับ
นี่ครับ
รับปากข้าๆนี่แหละเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
เมนูอาหาร
อืมอ่าถ่าย
ร้าน บ้านนาถาวรครับ บุรีรัมย์ เยอะเลย มีอะไรบ้างไหน เจ้าถิ่นแนะนำหน่อยครับ
อันนี้อะไรนะคะ
อะไรนะไก่อะไร
ไก่อบ อันนี้ไก่อบมีเครื่องเคียงเป็นส้มตำตำไทย
อ๋อ ไก่อบ อืม
แล้วก็อันนี้จะเป็นตำป่า
อ่า
นี้ต้มแซ่บ
ต้มแซ่บอร่อยมาก
แซ่บ
ต้มแซ่บซี่โครง
อร่อยไหมแม่
อร่อย
เอาเบลอร่อยไหม <laughs> เงียบกิ๊บเลย
เธอไปถึงอันไหนแล้วเบล
เบลเบลเงียบกิ๊บเลย
อร่อยไม่พูดไหมจ๊ะ
แซ่บ
อากาศก็ร้อนแล้ว
ร้อน อากาศก็ร้อน ข้าวยังร้อน
ให้กูสมความร้อนอยู่
เออ เรือเบียร์เย็นเย็น เรือเบียร์เย็นเย็น
ไม่ไม่ครับ ผมพูดเล่น ผมพูดเล่น อันนี้
เต็มแล้ว
อันนี้อีกอะครับ
มันคืออะไรนั้นน่ะ
โอ้โห
ต้องขอขอบคุณครูก้อยกับครูกิฟเพื่อนของพี่นุชด้วยนะครับ ที่พาเราทัวร์สองปราสาท แล้วยังพาไปเลี้ยงข้าวอีกนะครับผม ก็แล้วยังมีข้าวสารให้อีก โอ้โห ให้เยอะมาก ยังไงก็ขอให้มาเที่ยวจังหวัดจันทร์ให้พวกเราได้ดูแลตอบแทนบ้างนะครับผม จันทบุรียินดีต้อนรับนะครับ ยังไงก็ขอบคุณสำหรับทีมนี้ด้วยนะครับ